อารี ย่านที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของไลฟ์สไตล์ ย่านที่ผสมผสานทั้งความเก่าและความใหม่ของยุคสมัยอย่างลงตัว อารียังเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่พร้อมให้คุณเข้ามาสัมผัสอยู่เสมอ SAVVI ARI 4 Luxury Boutique Residence หนึ่งเดียวใจกลางอารี คอนโดที่ผสมผสานความหรูหรา ความเรียบง่าย และรายละเอียดต่างๆ ในแบบของอารีไว้อย่างลงตัว เริ่มตั้งแต่การเลือกที่ตั้งของโครงการที่มีความเงียบสงบเป็นส่วนตัวสูง เพราะมีเพียง สามสิบเก้า ยูนิตเท่านั้น ไปจนถึง Facility ที่รังสรรค์มาเพื่อการอยู่อาศัยอย่างแท้จริง ในส่วนของ One Bedroom มาพร้อม Built-in ในตัว ห้องโปร่ง กว้าง รู้สึกสบาย ไม่อึดอัด ด้วยกระจกแบบ Full Height พื้นที่ระหว่างห้องครัวและห้องนั่งเล่น แบ่งโซนชัดเจน สามารถติดตั้งฉากกั้นระหว่างห้องได้ โดยไม่ทำให้ห้องดูแคบลง ห้องน้ำแบบ Double Access เชื่อมต่อทั้งห้องนอนและห้องนั่งเล่น แยกโซนเปียกและโซนแห้งอย่างเป็นสัดส่วน ในส่วนของ Two Bedroom จะเป็นแบบตกแต่งครบ พร้อมเข้าอยู่ เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะเจอกับห้องครัวและโซนห้องรับแขก ที่แม้ว่าจะอยู่ติดกัน ก็ยังคงแบ่งโซนชัดเจน Master Bedroom ห้องใหญ่ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้สบายๆ และยังมีพื้นที่เหลือให้วางโต๊ะเครื่องแป้ง หรือตกแต่งเพิ่มได้ ห้องน้ำภายใน Master Bedroom เมื่อเปิดเข้ามาจะเจอเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าแบบ His and Her และอ่างอาบน้ำติดกระจก ที่พร้อมให้คุณผ่อนคลายกับวิวสวยๆ ยามค่ำคืนของอารี ในส่วนของห้องนอนเล็กจะมาพร้อมเตียงขนาด ห้า ฟุต built-in ตู้เสื้อผ้าชิดผนัง และแม้จะวางโซฟาหรือ daybed ก็ยังมีพื้นที่ให้เดินได้ ไม่รู้สึกอึดอัด ห้องน้ำด้านนอกจะเป็นแบบ Rain Shower มีฉากกั้นแบ่งระหว่างโซนเปียกและโซนแห้ง พร้อมเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าสามารถเก็บของด้านล่างได้ และปลอดภัยยิ่งกว่ากับระบบ Triple Security Point System SAVVI ARI สี่ คอนโดมิเนียมที่ผสมผสานเสน่ห์ของอารีไว้อย่างลงตัว ที่สุดของการใช้ชีวิตที่ประณีตและมีสไตล์ พร้อมให้คุณเข้าอยู่แล้ว SAVVI ARI สี่ เสน่ห์ชีวิตที่อารี ที่รอให้คุณเป็นเจ้าของ